ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพาะสานะคะ เดี๋ยวน้องต้าก็จะต้มไว้ด้วยค่ะ ใส่ขิงลงไปด้วยค่ะ หอมชู ผักชีนะคะ ค่ะก็สำหรับกับข้าว อร่อย ชอบ อร่อยมาก ค่ะ สวัสดีค่ะ ความสุขเกิดขึ้นจากใจนะคะ อยู่ไหนก็เที่ยวได้กับน้องต้าพาเพลินค่ะ ก็จากที่เมื่อวานใช่ไหมคะ ที่น้องต้าไปหาดอกอันนี้มานะคะ คือลองไปหาชื่อมาแล้ว เขาเรียกว่าดอกต้างป่านะคะ ก็เลย วันนี้จะมาทำเมนูค่ะพี่ๆค่ะ ค่ะ ติดตามได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ พอจริงๆน้องต้าก็ต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพาะสานะคะ เดี๋ยวน้องต้าก็จะต้มไว้ด้วยค่ะ ดอกตั้งป่าของเราก็สุกแล้วค่ะ นี่พอสาก็สุกแล้วเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถแกะเอาไปตำได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตำเครื่องแกงนะคะ ซึ่งเครื่องแกงของเราก็มีพริก มีเกลือ มีตะไคร้นะคะ แล้วก็จะใส่หอมชูลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะ จากนั้นก็เทดอกตั้งที่เรา ตำไว้ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็เทใส่ปลากระป๋องค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงได้เลยนะคะ ใส่ขิงลงไปด้วยค่ะ หอมชู ผักชีนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ อร่อยนะคะ พอดีเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว ยกลงได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำเมนูต่อไปนะคะ ก็คือตามเพาะสารนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราต้องแกะ เปลือกที่มันแกะออกไปก่อนนะคะ เหลือแต่ว่าอันข้างในที่มันอ่อนๆนะคะ สำหรับเพาะสารนี่มันกลิ่นมันจะหอมมากเลยนะคะ อร่อย จะออกแบบแนวจืดๆหน่อยนะคะ ค่ะพอเราแกะเสร็จนะคะเราก็ใส่พริกลงไปได้เลยค่ะ หอมชูก็ใส่เหมือนกันนะคะ ผักชีค่ะจริงๆต้องใส่รากนะคะ พอพริกของเราโขลกละเอียดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใส่แคบหมูลงไปค่ะจะตำเพาะซาใส่แคบหมูนะคะ อารมณ์ประมาณว่า ตำอะไรนะตำขนุนใส่แคบหมูอะไรประมาณนั้นนะคะ รสชาติมันจะคล้ายๆกันค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เพาะสาลงไปเลยค่ะ พอละเอียดเสร็จแล้วนะคะเราก็ปรุง ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับกับข้าวนะคะที่เราทำเสร็จแล้วนี่ก็คือหน้าตาของเมนูตำเพาะสาสายแคบหมูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกต้างป่านะคะผัดใส่ปลากระป๋องนั่นเองค่ะแล้วก็มีพริกมีมะเขือเทศนะคะถ้าเราจะกินด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะนี่ ผักกาดค่ะ จิ้มกับน้ำพริกของเรานะคะข้าวนี้ต้องเยอะๆนะคะเพราะว่ากับข้าวมื้อนี้อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกับข้าวของเราแล้วนะคะ ชิมข้าวนะคะ <laughs> เดี๋ยวลองชิมน้ำพริกของเราก่อนนะคะ อร่อยชอบ อร่อยมาก ต้องจิ้มกับแคบหมูนะคะ อร่อย กรุบกรอบมาก ลองผัดดอกตั้งของเราก่อนนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ รสชาติมันจะออกขมๆฝาดๆหน่อยนะคะ อร่อย น้ำพริกนี่ก็จิ้มกับผักกาดของเราก็อร่อยเหมือนกันนะคะ จริงๆต้องใช้มือมันถึงจะอร่อยเนาะ ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่เผ็ดเราก็กินพริกนี้ได้เลยเนี่ย อร่อย อร่อยมากเลยจริงๆนะคะ เป็นคนที่ชอบกินข้าวมาก โดยเฉพาะน้ำพริกเพาะสารนี่นะคะ หอมอร่อยชอบมากๆเลย ค่ะพี่ๆค่ะก็สำหรับบรรยากาศในการที่เราประกอบเมนูอาหารดอกตั้งกับ พ่อสานี้นะคะ ก็ มีเพียงเท่านี้ค่ะเอาแล้วก็จริงๆนะคะพ่อสานี่เราก็สามารถเอาไปแกงได้เหมือนกันนะคะ อันนี้น้องต้าเอามาตำกับแคบหมูเนาะหรือว่าเราจะเอามาตำแล้วก็เราจะไปคั่วใส่กับหมูบดอีกทีหนึ่ง หรือว่า ใส่ปลากระป๋องก็ได้เหมือนกันนะคะ <laughs> ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยจริงๆจริงๆนะคะ ดอกตั้งก็เหมือนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องต้าก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้ชมเพียงเท่านี้ไปก่อนค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย